สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะเป็นการสาธิตการตั้งช่องความจำหรือว่า Memory นะครับพอดีมีเพื่อนสมาชิก inbox มาหาผมให้ช่วยแนะนำนิดนึงนะครับ ยินดีครับ วิธีการก็ตั้งง่ายๆนะครับ หนึ่ง ก็คือเลือกความถี่ที่เราต้องการ สมมุติว่าผมต้องการ หนึ่งสี่สี่สองศูนย์ศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ที่ในโหมดเป็น Single Sideband หนึ่ง แล้วก็คือตั้งความถี่ สอง คือตั้งโหมดที่เราต้องการใช้ สาม ก็คือตั้งฟิลเตอร์นะครับ หรือว่า สี่ จะเป็นการตั้งโทนเพื่อใช้กับการเปิด repeater อันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ผมเอาแบบง่ายๆอย่างนี้ก่อน เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ Channel นะครับ โหมด ฟิลเตอร์เรียบร้อยแล้ว กดตรงนี้ครับ ตรงคำว่า วี เอฟ โอ เอ เนี่ยแหละครับ แท็บไปหนึ่งครั้งสั้นๆ จะขึ้นหน้าจอตัวนี้ขึ้นมา เรากดตัวนี้ครับ เอ็ม ดับเบิลยู หนึ่งครั้งนะครับ เราก็ใช้ตัวแรกเลยครับ write to a new channel channel ไหนอยู่ที่เพื่อนๆละครับ อาจจะ assign ถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็จะ list เอาไว้แล้วผมก็จะเขียนเองว่าอันนี้เป็น channel หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ สมมุติว่าผมเอาเรื่องแต่ channel ศูนย์เลย ผมก็ใส่ไป channel นี้นะ ชัวร์นะ เครื่องถามตอบ yes นะครับ อ่ะ ต่อมา ผมบอกว่าผมไม่เอาละ ยู เอส บี ผมไม่ได้ใช้ละ ผมเปลี่ยนมา ผมอยากจะคุยช่องนี้ อ่า หนึ่งสี่สี่เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์ อ่ะ วิธีก็เหมือนเดิมครับ กดตรงนี้หนึ่งครั้ง เอ็ม ดับเบิลยู หนึ่งครั้ง write to new memory ช่องนี้นะ อ่ะ ต่อไปนะครับ อีกช่องหนึ่ง แปดร้อย อ่ะ สมมุตินะครับ ก็เหมือนเดิมครับ กดตัวนี้ เห็นไหมครับ กำหนดช่องไป เพื่อนๆอาจจะบอก โอ้โห คุณกูลมันไหล ไหลซับไหลซ้อน มีวิธีเร็วกว่านี้ไหม บอกมีครับ เลือกช่องเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ โหมดเรียบร้อยแล้ว ทริคมันอยู่ เอ่อ ทริคมันอยู่ตรงนี้ฮะ กด เอ็ม ดับเบิลยู ค้างไว้ครับ เรียบร้อยครับ ไปเองนะฮะ ไม่ต้องไปยืนยัน เพราะว่าเราเป็นคน confirm เขาเอง อ่ะ ช่องนี้ผมกดเลยครับ ไปแล้วนะครับ เขาจะหาช่องว่าง run number ไปให้เราเองเรื่อยๆ สมมุติ อ่ะ ผมอยากได้ช่องนี้อีก กด ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ ในการที่จะบันทึกนะครับ ทีนี้บันทึกเสร็จแล้วเราจะเรียกกลับมายังไงล่ะนะครับ บางคนอาจจะไปหมุนตรงนี้ ซึ่งยังไม่ใช่ เพราะว่าตรงนี้ยังเป็น วี เอฟ โอ mode อยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องการ Memory ขึ้นมา เราก็กดที่ตรงนี้ วี เอฟ โอ หนึ่งครั้ง แล้วเห็นไหมครับ Memo ก็คือย่อมาจาก Memory กดมาแล้วครับ ช่อง ศูนย์ ศูนย์ ช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ก็อยู่ที่เราตั้งไว้เรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้ หรือนะครับสมมุติว่าเราบอกโอ้โหเราไม่อยากบิด สมมุติเราอยากจะไปช่องท้ายๆอย่างเงี้ย ช่องที่สิบ ช่องที่อะไรเนี่ยมันอาจจะหมุนจนเราเหนื่อยไม่ทัน ก็กดเมนูหนึ่งครั้ง นะครับ ในหน้าแรกนะครับ มีคำว่า Memory กดเข้าไป ตรงนี้เนี่ยมันคือกรุ๊ปนะครับกรุ๊ปเนี่ยมีได้ถึง ศูนย์ ศูนย์ถึง เก้าสิบเก้า กรุ๊ป แล้วก็ในแต่ละกรุ๊ปก็สามารถ ใส่ Channel ไว้ได้อีกประมาณ ร้อย Channel เช่นกัน นะครับ แต่ก็ อันนี้แล้วแต่เพื่อนนะครับ อันนี้เราบันทึกไว้ที่ช่อง ศูนย์ศูนย์ พอกดเข้าไปเห็นไหมครับ ความถี่อยู่ในนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ผมบอกว่าผมอยากไปช่องห้าไม่งั้นเราจะบิดมา Channel ห้า มันจะอาจจะช้าไป นะครับ เราก็จิ้มตรงนี้ วิ่งมาเลย นะครับ อีกนิดนึงผมให้ดูเป็นทริคที่ผมจะใช้เอาไว้ ในการ Memory อันนี้ก็ได้มาจาก เครื่อง เจ็ดพันสามร้อย ผมก็จะบอกว่าตรงนี้จะเป็นกรุ๊ปที่เราใช้บ่อยๆ ใส่ชื่อได้ครับ ผมก็จะใส่คำว่า favorite เป็นช่องที่ผมใช้บ่อยๆ F A V O R I T E Enter เห็นไหมครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็อาจจะดีไซน์เป็นของตัวเองได้ อาจจะนี้อาจจะเป็น สมมุติผมขับลงใต้บ่อยเงี้ย ผมผ่านจังหวัดประจวบ ก็ตั้งเลย อันนี้ของประจวบมีใครบ้าง เพชรบุรีมีใครบ้าง ระนองมีใครบ้าง มันก็จะได้สะดวก อันนี้ก็เป็นแนวไอเดีย นะครับ แถมให้อีกนิดนึงก่อนที่จะจบคลิป ห้า นาที เราสามารถตั้ง Call Channel ครับ ลองดูนะครับ ตอนนี้ Call Channel เราเนี่ย มันไม่ได้เป็นไปตามที่สำนักงานกสทช ได้กำหนดเอาไว้ นะครับ Call Channel เนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด V กับ U นะครับ ในแต่ละ V เอ่อ โทษทีครับ V ก็จะมีเป็น Call Channel หนึ่ง กับ สอง U ก็เหมือนกัน ผมขออนุญาตสาธิตการใช้นะครับ Call Channel ง่ายๆครับ เราก็ อยู่ในโหมดของ วี เอฟ โอ นะครับ ปรับเป็น วี เอฟ โอ ก่อน ถ้านี่ครับ ปรับมาที่ วี เอฟ โอ เสร็จ หนึ่งสี่สี่ห้าศูนย์ศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ทำไงครับ กด เอ็ม ดับเบิลยู สั้นๆ หนึ่งครั้ง เห็นไหมครับ Write to a call channel กดไปเลยครับ เขาถามจะใส่ช่องไหน อย่างที่ผมบอกมีสองช่อง ผมใส่ช่องแรก Overwrite นะ